หลายคนบอกว่าสุดยอดมากๆ ถ้าจะมีสินเชื่อสักตัวเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล ให้สมัครกันได้แบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก มากันให้ได้เห็นกันแล้วครับ รวบมาให้เลยกับ 4 สินเชื่อส่วนบุคคล ในระบบดิจิตอลบอกเลยว่าง่าย สมัครกู้ยืมกันได้สบายสบายเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้น สวัสดีครับ พบกับเรา Offline Channel นะครับ ช่องทางที่จะแนะนำสินเชื่อต่างๆ ในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของเงินสำรอง ที่บอกเลยว่าทุกคนนั้นควรจะต้องมีไว้นะครับ เพื่ออนาคตของเราเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับ บอกให้เลย ไม่ว่าใครนะครับเขาก็อยากจะมีเงินสำรองไว้ใช้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมามีความจำเป็นนะครับ ก็หยิบจับใช้ได้เลย เชื่อเราเถอะนะครับว่าเรื่องพวกนี้ที่ไม่คาดคิดนะครับ มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ จะมานั่งรอเงินเดือนกันอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ไหวกันแน่ แต่ว่าถ้ามีสินเชื่อสักตัวหนึ่งละครับที่สามารถสมัครกู้ยืมกันได้ผ่านมือถือของเราแบบง่ายๆเนี่ยถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำมันก็คงจะดีใช่ไหมครับ แต่มันจะมีบ้างไหมล่ะครับที่จะกู้กันได้ง่ายๆ อย่างที่เราบอกจริงๆ ก็บอกกันตรงนี้เลยนะครับว่ามีแน่นอนในตอนนี้ และที่เรารวบมาคัดมาให้นะครับในวันนี้มีหลายแนวกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพนักงานประจำไม่ว่าจะค้าขายออนไลน์อาชีพอิสระ ที่นี่นั้นมีสินเชื่อที่เหมาะกับทุกคนอย่างแน่นอน และที่นี่นะครับก็คือ 4 สินเชื่อเงินสดจาก Money Capital ก็มาจากบริษัทในเครือของ C Group ให้บริการอยู่ในแอปที่รู้จักกันดีนะครับอย่าง Shopee และก็ Shopee Pay โดยที่นี่นะครับเขาก็ได้รับการอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำกิจการตรงนี้ ผ่านการรับรองเรียบร้อยแล้วจากธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ต้องกลัวโดนหลอก ไม่ต้องกลัวโดนรูดเงินไปก่อนแต่อย่างใดนะครับ บอกเลยว่าของแท้เลย มาดูสินเชื่อตัวแรกกันนะครับ ก็จะเป็น S Easy Cash สามารถกู้เงินได้ผ่านแอป Shopee ได้เลยนะครับ ตัวนี้วงเงินจะอยู่กับการใช้งานใน Shopee ของเรา แต่ว่าดอกเบี้ยนั้นจะแอบแรงสักหน่อยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ใช้กันอย่างระมัดระวังละกัน ตัวที่2นะครับจะเป็น S Easy Cash for Seller ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับที่ทำการขายอยู่ใน Shopee ตัวนี้จะไม่ใช้หลักประกัน ผ่านการอนุมัติรับเงินเข้าบัญชีได้แบบทันที ผ่อนชำระกันได้นานสูงสุด 12 เดือนหรือ 1 ปีนะครับนำมาเป็นเงินทุนหมุนเวียน ใช้ได้ตลอดเมื่อเราต้องการครับ ตัวที่3นะครับจะเป็น S Pay Later ตัวนี้นะครับสำหรับสายช็อปเลย ก็จะเป็นสินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลัง สามารถจ่ายคืนได้หลายรูปแบบนะครับตามความชอบของเรา จะจ่ายทีเดียวก็ได้ หรือว่าจะผ่อนจ่ายก็ได้นะครับ โดยระยะเวลาการผ่อนชำระให้ตั้งแต่ 3 เดือนสูงสุด 12 เดือนครับ ตัวสุดท้ายตัวที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น S p e r i t o r Remix Extra ตัวนี้นะครับจะสำหรับคนที่ต้องการของแพงๆ หรือว่ามีของที่ราคาที่สูงแบรนด์เนม แต่ว่ารู้สึกเสียดายเงินก้อนนะครับ หรือว่าไม่มีพอที่จะช้อปปิ้งตรงนี้ได้ ก็จะสามารถผ่อนกันได้ตรงนี้นะครับ โดยเขาจะให้วงเงินสูงสุด 60,000 บาทนะครับ และผ่อนชำระกันได้นานกว่าตัวอื่นถึง 24 เดือนด้วยกัน หรือว่า 2 ปีเลยนะครับ ในส่วน 4 สินเชื่อที่เราได้บอกกันมาตรงนี้นะครับ ชอบตัวไหนอย่างไรนะครับ เข้าไปสมัครกู้ยืมกันได้ หรือว่าสมัครช้อปปิ้งกันได้ผ่านแอป Shopee ได้เลย เพียงแค่เข้าไปในแอปนะครับ เลือกบริการสินเชื่อ แต่ต้องบอกก่อนว่าบางคนนั้นเข้าไปแล้วนะครับ อาจจะไม่เจอปุ่มที่เขาให้บริการสินเชื่อตรงนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าเราจะต้องเป็นลูกค้าของ Shopee มาก่อนสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ถ้าใครเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะครับ และเป็นลูกค้าที่ใช้ประจำเป็นลูกค้าที่ดีด้วยในการชำระคืนนะครับ อันนี้มีโอกาสผ่านได้แบบ 100%แน่นอนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ